สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ ปู ปูนึ่งเด้อ อันนี้ปูนึ่งเด้อ ปูแดงปูนึ่งนะจ๊ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ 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 พี่น้องเอ๋ย มากินนำกันเด้อ ปูนึ่ง มีตำด้องแด้ง ตำซั่ว ตำอะไรนะ มีเขียบหมู มีเขียบหมู มีลาบ เห็นบ่ น่าแซ่บบ่นี่ ปู อันนี้นะ ปูนึ่ง แซ่บๆ นัวๆ เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดเห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สู้ๆ เด้อ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ มากินข้าวนำกันนะจ๊ะ แซ่บๆ นัวๆ มีเขียบหมู มีตำด้องแด้ง มีปูนึ่ง แล้วก็มีลาบนะจ๊ะ แม่คนสวยเอ๋ย มากินข้าวนำลูกเด้อ แซ่บๆ นัวๆ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ กำลังกิน แซ่บๆ ปูโตบักเยอะนะ ปูแดง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แซ่บๆ นัวๆ เด้อ ผู้ใดเห็นกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ สู้ๆ เด้อพี่น้องเด้อ สู้ให้ได้เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แด่ ออกความคิดเห็นให้แด่ สู้ๆ สู้ๆ พี่น้องเอ๋ย กำลังกิน ผู้ถ่ายนี่บ่ได้กินเด้อ ผู้ถ่ายนะ ผู้ถ่ายกินบ่ได้ แซ่บๆ นัวๆ นะจ๊ะ ผู้ถ่ายคลำปลาแดก เพิ่นใส่ปลาแดกกินบ่ได้ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นัวๆ เห็นบ่ เป็นมือกล้องให้เพิ่น แซ่บๆ เด้อ ผู้กินก็แซ่บๆ เด้อ